ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนที่ เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง ความเป็นตัวตนที่สูงส่งและยิ่งใหญ่ และบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนนั้น พระองค์ทรงเรียกมาด้วย และผู้ที่พระองค์ทรงเรียกมานั้น พระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรม และผู้ที่พระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรมนั้น พระองค์ก็ทรงให้มีศักดิ์ศรีด้วย โรมบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นในฉบับ The Amplified กล่าวว่า และบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนนั้น พระองค์ก็ทรงเรียกมาด้วย และผู้ที่พระองค์ทรงเรียกมานั้น พระองค์ก็ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรม ให้พ้นโทษ ทำให้ชอบธรรม ทำให้พวกเขามีจุดยืนที่ถูกต้องกับพระองค์ และผู้ที่พระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรมนั้น พระองค์ก็ทรงให้ยกขึ้นสู่พระสิริด้วย ยกพวกเขาขึ้นสู่ศักดิ์ศรี และสภาพ และสถานะของสวรรค์ จงสังเกตคำอธิบายของคำว่า พระสิริ ซึ่งกล่าวว่า ยกพวกเขาขึ้นสู่ศักดิ์ศรี และสภาพ และสถานะของสวรรค์ ในอีกนัยหนึ่งคือ เมื่อคุณบังเกิดใหม่ เมื่อคุณมาที่พระคริสต์ และได้รับชีวิตนิรันดร์ คุณถูกนำเข้าสู่ชีวิตที่มีศักดิ์ศรีของสวรรค์ เรามีตัวตนที่ประเสริฐที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุด อัครทูตยอห์นอธิบายถึงการสามัคคีธรรมที่นำเราเข้าไปสู่ชีวิตแห่งพระสิรินี้ สิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินนั้น เราก็ประกาศให้พวกท่านรู้ด้วย เพื่อท่านจะได้มีสามัคคีธรรมกับเรา และเราก็มีสามัคคีธรรมกับพระบิดา และกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สาม คำที่แปลว่าสามัคคีธรรม เป็นภาษากรีกของคำว่า คอยโนเนีย นอกจากนี้ยังหมายถึงการเป็นหุ้นส่วน ดังนั้นเขากำลังอธิบายถึงความเป็นเพื่อน ดังนั้นการสามัคคีธรรม ความเป็นหุ้นส่วน หรือความเป็นเพื่อนของเรากับพระบิดาและพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ เปโตรกล่าวว่า เราถูกเรียกเข้าสู่พระสิริและความเป็นเลิศว่า เพราะว่าฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นและเหมาะสมต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยผ่านทางการรู้จักพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมเป็นส่วนตัว ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยและมาสู่พระสิริและความเป็นเลิศ คุณธรรมของพระองค์เอง สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สาม ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี ให้เรากล่าวคำอธิษฐานรวมกันนะคะ ขอบพระคุณพระบิดาสำหรับการสามัคคีธรรม และความเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมในพระคริสต์ ด้วยชีวิตของพระเจ้าในวิญญาณของข้าพระองค์ การเป็นหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กับพระเจ้า ทำให้ข้าพระองค์ไม่สามารถถูกทำลายได้ และมีชัยชนะชั่วนิรันดร์ ฮาเลลูยา
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์